คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ ด่านพรมแดนด่านพรมแดนไทยลาวนะครับท่านผู้ชม ที่ เมืองปากซันกับเมืองบึงกาฬนะครับท่านผู้ชมว่า ให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าปัจจุบันนะครับก็ ผ่านไปเกือบอาทิตย์แล้วนะครับท่านผู้ชมที่เปิดด่านมาว่า ด่านจะคึกคักแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมก็ เอาภาพบรรยากาศมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศ ช่วง ฝั่งประเทศลาวนะครับคนฝั่งประเทศลาวเขาข้ามมาฝั่งไทยนะครับท่านผู้ชมมาซื้อข้าวซื้อของเนี่ยนะครับ วันนี้วันแรกเลยนะครับท่านผู้ชมเห็น ก็คนเยอะนะครับรอบแรกเลยนะครับมาแต่เช้าได้ยังไงนะครับ ดู คนก็เยอะอยู่นะจะเป็น เรือของลาวนะครับติดธงชาติลาวนะครับท่านผู้ชมเรือลำนี้นะมาส่งคนลาว นะครับ มาส่งคนลาว คือคักทุกวันนะครับท่านผู้ชมเขา มาเที่ยวมั่งมาซื้อของอะไรจับจ่ายซื้อของนะครับก็โอ้เป็นต้องสองปีนะครับปิด ด่านไปก็ ว่ามาเปิดด่านอีกที่หนึ่งคนก็อยากจะมาเที่ยวมาอะไรมั่งนะครับ บึงกาฬก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่พอสมควรนะครับนี่นะครับชุดแรกนะครับวันนี้มาเลย ทั้ง ไปทั้งกลับนะครับถ้ากลับส่วนใหญ่ก็จะเป็นซื้อข้าวซื้อของไปช่วงท้าย จะมีบรรยากาศช่วงท้ายให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับว่าช่วงท้ายเขาซื้อข้าวซื้อของอะไรไปมั่งนะครับเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศครึ่งบนพอลงเรือขึ้นฝั่งแล้วก็จะเป็นบรรยากาศ ข้างบนนะครับอันนี้ จะเป็นบรรยากาศข้างบนนะครับ ก็จะไปโน่นนะครับจะไป เตรียมเอกสารอะไรจะไป ตรวจตาก่อนที่จะ ไปนะครับ คน คนที่นั่งอยู่นี่ก็จะรอลงเรือนะครับท่านผู้ชมนั่งลงรอลงเรือที่จะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ถือว่าคึกคักนะครับท่านผู้ชมบ่าวบึงกาฬถือว่าคึกคักนะด่านพรมแดนบึงกาฬปากซันนี้นะ ทั้งขาเข้าขาออกนะครับท่านผู้ชมคนเยอะ นะครับ ขาเข้าขาออกคนเยอะ มากๆเลยนะครับ ขาเข้าขาออกคนเยอะนะครับท่านผู้ชม ขึ้นมาหน่อยก็พอ พอขึ้นมาจากเรือก็มาทำบัตรนะครับ ทำเอกสารนะครับเอาเอกสารมาตรวจข้างบนกำลังยืนอยู่โน่นนะครับ ก่อนที่จะผ่านแดนไปนะครับท่านผู้ชม
อันนี้คนเยอะ
ก่อนที่จะผ่านแดนไปก็มานั่งมายืนมารอ
ทำไมไม่มาส่ง
ตรวจบัตรตรวจอะไรนะครับ คุณ สักยามาสองเข็มหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ใบผ่านแดนนะครับใบผ่านแดนถ้า ไปสามวันนอนนอนโน่นสองคืนก็ไม่มีปัญหานะครับกลับมาก็ไม่ยากนะครับมันต้องมี คิว อาร์ code อะไรนะครับแต่ว่าถ้าท่าน ใช้พาสปอร์ตไปก็จะ ตอนขาเข้ากลับมา ประเทศไทยก็จะค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับส่วนใหญ่เขาจะไปสองคืนสามวันนะครับจะง่ายกว่านะครับ พอไปตลาดมานะครับก็ซื้อข้าวซื้อของมานะครับ จากข้ามฟากส่วนใหญ่ คนประเทศเราจะมาซื้อข้าวซื้อของ ไปขายมากมายนะครับเพราะว่า ประเทศปิดมาต้องสองปีนะครับกว่าจะมาถึงวันนี้ได้โอ้โหนู่นนะครับขนข้าวขนของเป็นรถเลยนะครับท่านผู้ชมส่วนใหญ่ก็จะเป็นของอยู่ของกินอะไรมากมายนะครับ อ๋อนะครับลงเรือโน่นเลยครับท่านผู้ชมเต็มเลยขันเรือเลยนี่นะครับ พอขนรถมาลงเรือก็ลงเรืออย่างนี้เลยนะครับ ใช้วิธีการแบบนี้เลยนะครับ แบบ สมัยก่อนเมื่อสองปีก่อนยังไงก็ทำกันแบบนั้นนะครับ เรือลำนี้เต็มเลยของนะครับท่านผู้ชม เต็มเลยนะครับ ข้ามไปฝั่งประเทศลาวนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรอยู่ในกล่องนะครับ พอเสร็จก็คงต้องออกแล้วนะครับ <laughs> เสร็จแล้วก็คงต้องออกแล้วนะครับ บรรยากาศด่านพรมแดนไทยลาวนะครับคึกคักทุกวันนะครับ ขนของลงเรือทีนี้ก็ไปนะครับท่านผู้ชมก็ออกเรือนะครับ ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม จากฝั่งที่นี้ไปฝั่งโน้นก็เห็นบอกว่าใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับ มันก็ยาวอยู่กว้างอยู่นะ ช่วงนี้มันกว้างนะ อ่า อ่า แม่น้ำโขงช่วงนี้ช่วงที่ไปช่วงด่าน บึงกาฬปากซันมันมันจะกว้างนะครับเขาก็ไม่ได้วิ่งไปตรงๆนะโค้งก่อนนะครับก่อนที่จะไปขึ้นไปก่อนแล้วก็จะลงไปตามน้ำอะไรประมาณนี้ไม่รู้เทคนิคอะไรของเขานะครับท่านผู้ชมนี่ไปแล้วไปแล้วครับท่านผู้ชม ไปฝั่งประเทศลาวโน่นเลยนะครับ บรรยากาศ แบบ ดังเดิมแบบสมัยก่อนนะครับท่านผู้ชมสมัยก่อนก็แบบนี้แต่บ่าวบึงกาฬยังไม่ได้ทำคลิปก็เลยไม่เห็นแบบนี้นะครับพอมาทำคลิปนี้ก็ เอาบรรยากาศแบบเก่าๆมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับขนคนมาแล้วก็ขนคนกลับนะครับ ไปไปมามาทุกวันนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ยังเปิดอยู่นะด่าน นะครับ บรรยากาศแบบเก่าๆนะครับท่านผู้ชมมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกัน นะครับ ใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับท่านผู้ชมเรือข้ามฟากนี้นะก็ไม่ได้วิ่งเร็ววิ่งช้าเท่าไหร่ก็ พอดีพอดีนะครับ อ่าอยู่กลางน้ำโขงเลยนะครับเรือ เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วย เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับ